มาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆวัดราชบพิตรเนาะ พอดีเราโชคดีด้วยเราได้ที่จอดรถนะคะ วันนี้วันอาทิตย์จอดได้ทั้งวันเนาะ แล้วก็วันขี้นะคะ วันขี้จอดได้ทั้งวันค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆเราไปดูเข้าไปไหว้ ไม่รู้วันนี้โบสถ์เปิดหรือเปล่าเนาะ สวยนะคะเพื่อนๆข้างในไม่รู้จะได้เปิดได้เข้าไปดูเปล่าเนาะ ข้างหน้านี้มีร้านราดหน้านะคะเพื่อนๆน่ากินค่ะเห็นน่าจะอร่อยนะเพราะว่ามาวันก่อนคนมากินเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆไม่รู้ว่าถ้าโบสถ์เขาไม่เปิดนะเห็นสามีเขาบอกว่าโบสถ์จะเปิดเฉพาะวันพระนะคะ วันนี้มันไม่ใช่วันพระเนาะแต่ไม่รู้ว่าเดินดูรอบๆได้หรือเปล่านะคะแม่ค้าขายพวงมาลัยบอกว่าเปิดเฉพาะช่วงเช้านะคะ เก้าโมงอะไรแบบนี้นะ สวยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเราไหว้หน้าโบสถ์ได้เนาะ ก็สมเด็จพระสังฆราชอยู่ที่นี่นะคะเพื่อนๆ ไหว้รัชกาลที่ห้าได้นะคะ เดี๋ยวเราลองเดินวนๆดูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายภาพกันนะคะ ก็ถ้าจะมาก็คงต้องมาช่วงเช้าเลยค่ะ เก้าโมงเช้าเนาะ วันธรรมดาที่เขาทำ ทำวัดเนาะ ไหว้ จอดรถบางลำพูคนเดินนี่ น่าจะยังมีที่จอดอยู่ เดี๋ยวเราเข้าถนนลาดดำเนินกลางเลยนะคะ แล้วก็ทะลุ ไปทางบางลำพูเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เมื่อกี้ผ่านตรง ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ คนเยอะเลยวันนี้มาไหว้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ไหว้เชงเม้งด้วยนะ จะไหว้เชงเม้งด้วยบางคนก็ไหว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อากาศดีค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินบางลำพูกันค่ะ นี่เป็นถนนตะนาวนะคะเพื่อนๆ และอันนี้ก็เป็นถนนข้าวสารเนาะ เห็นไหมถนนข้าวสาร เขาทำใหม่หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ คือมันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นอ่ะเนาะ ตรงนี้ร้านพรชัยนะคะ ก็จะมีขนมขายนะคะ นี่เห็นไหมคนมารอเต็มเลย ร้านขนมพรชัยนะคะ ร้านนี้ ซื้อแบบเยอะๆนะคะ แล้วเราไปขายเนาะ ขายเอากำไรอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราขึ้น เอ่อ ที่จอดรถของกทมนะคะ เขาเรียกว่าเข้าถนน เอ่อ ไกลศรีนะ ตรงหัวมุมจะมี ไปรษณีย์นะคะเพื่อนๆ อีกฝั่งโน้นก็เป็นวัดบวรนะ อ้าวเขาทำใหม่หมดเลยอะค่ะ แล้วเราจะไปไหนดีอะเขาไม่ให้ขึ้นเลยใช่ไหม อ๋อขึ้นได้แต่ห้ามจอดใช่ไหม เนี่ยเนี่ยอ่านดิ
ห้ามจอด
ห้ามจอดเลยขับขี่แต่ขึ้นได้ใช่ไหมงงค่ะ ไม่ได้มาสามปีงงค่ะ ทำใหม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆ งงแตกค่ะงานนี้ เนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยที่เห็นนะคะ ขวามือ จะเป็นที่จอดรถของกทมค่ะเพื่อนๆ ของขายเยอะนะวันนี้นะ ต้นเดือน เดี๋ยวเราขึ้นไปที่เราขึ้นไปจอดรถก่อนนะคะ เดี๋ยวมาหาที่จอดรถนะคะ ถนนแคบลงเยอะเลยอ่ะเพื่อนๆ งงค่ะงงตอนนี้ ที่จอดรถก็ เอ่อ ชั่วโมงแรกยี่สิบมั้ง ชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละสิบบาท วันนี้รถเยอะนะ อ่า ได้ที่จอดแล้วค่ะเพื่อนๆ สอง เอ ค่ะ เดี๋ยวจอดรถก่อนเนาะ แป๊บนึงค่ะ ลงมาจากที่จอดรถแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยถนนมันแคบมากๆเลยอะ แต่ของขายเยอะนะ เดี๋ยวจะเดินไปถนนพระอาทิตย์ค่ะเพื่อน จะไปกินโรตีมะตะบะเนาะ แล้วด้านหลังเนี่ยมันจะมีร้านประจำนะคะ ชื่อร้านสะอาด มันจะขายเอ่อ เกี่ยวกับเขาเรียกอะไร ของโบราณนะคะ พวก พวกกลิ่น พวก เอ่อ กำยาน พวกยาดม พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเดินไปค่ะเพื่อนๆ หอมวาฟเฟิลมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นวาฟเฟิลฮ่องกงเนาะ หอมมาก หอมจริงค่ะ
ทุกท่านร่วมแบ่งปันน้ำใจ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาอาชีพผู้ด้อยโอกาสทางด้านสายตา มีเท่าไหร่ก็ร่วมได้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ก็เดินมาถึง เอ่อ ใกล้ตั้งหัวเสงนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ปกติจะมาซื้อ เอ่อ ข้าวแช่นะ
ไก่กรอบอร่อยค่ะ
นี่ก็จะเป็นตั้งหัวเสงนะคะ เราเดินข้ามไปดีกว่าค่ะเพื่อนๆไปฝั่งนู้นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถนนพระอาทิตย์กันนะ ไปกินโรตีมะตะบะตรง เอ่อ เขาเรียกอะไรป้อมพระสุเมรุมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นสหกรณ์นะคะ แล้วก็ตั้งหัวเสงเห็นไหม ไม่ได้มาตั้งสามปีนะคะเพื่อนๆ เราเดินเข้าซอยรามบุตรีนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไปกิน เอ่อ โรตีมะตะบะนะ ตอนนี้ก็ ฝรั่งเริ่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราเดินทะลุ ทะลุไปตรงไปที่ถนน เอ่อ ถนน <laughs> อะไรอะ ท่าพระอาทิตย์เลยนะคะเพื่อนๆ ซอยนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมัสซาจนะคะ เป็นนวดเนาะ เมื่อกี้เดินผ่านมาก็ ฝรั่งก็สัก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สี่เก้าเก้าค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ แล้วอันนี้เราก็ ซื้อกลับบ้านนะคะ มีแกงเขียวหวานมัสมั่นแล้วก็มะตะบะไก่ค่ะ ไปกลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเดิน <coughs> ไปเดินบางลำพูต่อเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแกงต่างๆนะ นี่ก็จะเป็นโรตีเนาะ โรตีน่ากินมากๆ เป็นอะไรกับป้าพัด น้ำพริก น้ำพริกนิตยาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ เดินจาก ถนนพระอาทิตย์นะ เข้ารามบุตรีเนาะ แล้วก็ มาบางลำพูแล้วค่ะเพื่อนๆ มีขนมด้วย มันเป็นน้ำส้ม เดี๋ยวเราจะเดินไปร้านสะอาดนะ ร้านสะอาดน่าจะอยู่แถวหัวมุมไม่แน่ใจเดี๋ยวเราเดินไปนะคะ เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วเนาะ อันนี้ก็อีกสาขาหนึ่งนะคะเพื่อนๆ น้ำพริกนิตยาเนาะ เดี๋ยวเราข้ามถนนค่ะ รู้สึกว่าร้านสะอาดมันจะอยู่ตรงหัวมุมไม่แน่ใจนะ สภาเยอะแยะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสหกรณ์กรุงเทพค่ะ นี่เป็นร้านเนื้อทอดค่ะเพื่อนๆร้านเนื้อทอดนะ ทอดค่ะ เสื้อผ้าเยอะนะสังเกต ฝรั่งเริ่มมาเยอะอ่ะเพื่อน เอาไหมกางเกงขาสั้น เอาไหม ใส่ดีอยู่นะ ไม่แพงด้วยลูก เอาปะล่ะ เดินทั้งเดินทั้ง ชุดโกโก้วาก็มีเพื่อนๆ โกโก้วาเด็กน้อย <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าร้านสะอาดเป็นอยู่แถวแถวหัวมุมเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ แต่คือไม่แน่ใจว่าซอยไหนเพราะว่าเราไม่ได้มานานแล้วอะนะ อันนี้ก็จะเป็นตอก ขาย กางเกงเยอะแยะเลยค่ะ ของขายเยอะนะเพื่อนของขายเยอะมาก เจอแล้วค่ะเพื่อนๆ ร้านบัวสะอาดนะคะ เจอแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะ ร้านบัวสะอาดเนาะ ชื่อร้านบัวสะอาดค่ะ เขาจะมีของขายเยอะ ดูสีผึ้ง ข้างหน้าก็เป็นวัดบวรนะคะเพื่อนๆ เป็นวัดบวรเนาะ ถนนตรงนี้ชื่อถนนสามสิบ สิบสามห้างนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็สบายๆค่ะ เราเดินไปที่จอดรถเลย อันนี้เป็นธนาคารออมสินนะ ตรงทางเท้านี้เมื่อก่อนเนี้ยมีเขาให้ขายของเต็มเลยเนาะ เดี๋ยวนี้โควิดก็คงไม่ค่อยมีร้านมาเช่าขายนะคะเพื่อนๆนะ
ถามได้นะคะ
นี่ก็เป็นวัดบวรค่ะ แต่เราไม่ได้เข้าไปเนาะ เหมือนฝนจะตกนะคะเพื่อนๆเนาะ เหมือนฝนจะตกเลย เป็นไปรษณีย์ค่ะ เนี่ยเขาเปลี่ยนหมดเลยอะ ทุกทีหัวมุมจะมีของขายนะคะ ก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวไปที่จอดรถเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเขาทำทางใหม่เลยนะคะ ที่จอดรถของเราก็ชั่วโมงแรก ยี่สิบ ค่ะ ชั่วโมงต่อไปก็ชั่วโมงละ สามสิบ บาทนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะแม่บ้านก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่คิดถึงบางลำพูถนนพระอาทิตย์นะคะ ก็มาเที่ยวซื้อของจับจ่ายซื้อของได้นะ วันนี้เราก็ไม่ได้ช้อปปิ้งเสื้อผ้านะคะ เพราะว่ามีเยอะมากแล้วเนาะ เดี๋ยววันหลังมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอีกนะสำหรับคลิปนี้แม่บ้านต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ